สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ คนไทยรักต่างวัย มื้อนี้มาอยู่กับของอยู่ของกินนี่ล่ะนี่ เบิ่ง
เป็นหยัง
<laughs> ใส่ข้าว
ใส่ข้าว
<laughs> ใส่ข้าวก่อนที่เฮ็ดกับข้าว ปาดใส่ข้าว ข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียว ใส่ไปใส่มามันติดอันนี้ซ้ำ
ข้าวเหนียว อ่อนๆนะครับ
ขนาดนึ่งบ่โดนเด้
ข้าวสันป่าตอง ปาดเบิ่งอันนี้ดู
เบิ่งหยัง
ปาดเบิ่งดูครับพี่น้อง สิซื้อให้ใหม่ก็บ่เอาเด้นี่เป็นหยังคือบ่เอา
มันยังใส่ได้อยู่
ยังใส่ได้
เพียงแต่มันขาดอันนี้ซื่อๆ
ยังแต่มันขาดคือกันนั่นล่ะก็ย้อนว่ามันขาดล่ะก็เลยสิซื้อให้ใหม่ มันเก่าเลยเด้
เก่าก็ใส่ไปก่อน
เก่าเก่าคักเลยใส่ไปก่อนมันยังใส่ดีอยู่ติ
ใส่ดีอยู่ของเก่ามันใส่ดีกว่าของใหม่
เอ้าใส่ดีกว่าของใหม่ แล้วคนเก่าล่ะคักบ่ ฮะ
คนเก่าอะ
คนเก่าเป็นจั่งใดดีบ่
คนเก่าก็ดีอยู่
ดีแม่นบ่
บางเทื่อคนเก่ามันดีกว่าคนใหม่ๆเด้คนอัน ผู้น้อยๆหั้นนะ
มีประสบการณ์แม่นบ่
บ่มีดอกได้ยินเพิ่นว่า
ปาดเด้อได้ยินเพิ่นว่า
แม่น
โอ้บักสามวิว่าซั่นบ่ <laughs> บัดนี้คำว่าบักสามวิบ่มีเลยแม่นบ่
บ่มี
บ่มี โอ้
บักสามวิ
แต่ละคืนเจ็บปวดบ่
บ่เจ็บ
แต่ละคืนมีแต่ความเจ็บปวดบ่
บ่เจ็บ
ลางคืนก็เจ็บลางคืนก็บ่เจ็บ
บ่
โอ้ยโอ้ยหนึ่ง
<laughs> เจ็บคิงว่ะ
<laughs> คือจั่งเขาเล่นตลกนะอีแม่ อัน อีแม่กับอีพ่อพากันไปฮอดสวรรค์แล้วบ่ เฒ่าใกล้สิฮอดสวรรค์แล้วนะ <laughs> เอาเว้าหยอกกันไปนะครับพี่น้องอันนี้เก็บผักมาไว้เฮ็ดหยังเนี่ย
เก็บผักมาแล้ว
จะทำอะไรกินวันนี้เมนู
ทำลาบหมู
เมนูลาบหมู โอเคครับมาเฮ็ดลาบหมูกินกันยามมื้อเช้า ปาดยังไง
มาเบิ่ง ส้มผักเมื่อวานนี่เฮ็ดเมื่อวาน
ปาดเปลี่ยนสีแล้ว
นี่เปลี่ยนสีแล้วชิมมึงดู
โอ้โห ส้มผักเนื้อนะมึงกัน
แต่ว่ามื้อเที่ยงนี่กินได้เลยแล้ว
มื้อเที่ยงนี่กินได้เริ่มมื้อหรือมื้อตอนนี้บ่ใส่ก่อนชิมก่อนคำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆ มันออกส้มๆได้แล้วเนาะ
นี่เหรอพอดีกินคักพอดีคักพอดีเนี่ย
บ่
กินกับลาบหมูครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่สัมฤทธิ์จะไปเฮ็ดลาบหมูสู่มินตากิน ก็มาคั่วข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วเบิด ข้าวคั่วนี่ใส่ข้าวสารนะครับ ข้าวสารข้าวเหนียวนะครับ มาคั่วใส่ไฟอ่อนๆคั่วให้มัน เกือบไหม้พุ่นละ มันค่อยหอมคือให้มันสุกสุกอีหลีเลยนะครับให้ข้าวมันสุกเลย เอาเข้ามาตำเองข้าวคั่วมันจะหอมหอมดี แต่จะซื้อก็ซื้อง่ายๆนะครับละ10 บาทก็มีนะครับ คั่วข้าวคั่วนะครับ ใส่ไฟอ่อนๆ เพิ่งจะพ่อ อันนี้จะต้มลวก นะครับ
ลวกอัน
ลวกหนัง
หนัง
หมู
ซื้อมา20 บาท
อันนี้เรียบร้อยนี่ครับข้าวคั่วผมจะคั่วให้มันเป็นสีนี่เลยนะครับ
อ่า
สีนี้ รอให้มันเย็นจักหน่อยกัน
ให้มันแหล่ๆดำๆเนาะมันจังหอมเนาะ
แมนข้างในก็คือให้ข้าวมันสุกเลย เราก็สามารถคือกินได้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็หม้อ ปวดละลวกหนัง
ให้มันเย็นได้หน่อยนึงแล้วก็เอาไปปั่น
อันนี้ให้มันเย็นหน่อยนึงปั้นบ่
แม่น
บ่ตำบ่เอาบ่ตำกับบ่ตำแล้วให้มัน
บ่
เย็นจักหน่อยก่อน
ย่านลูกค้าสิมาคือมื้อวานนี่ <laughs> ตอนนี้ก็เท่าใดแล้ว เจ้าอยากตำบ่ เจ้ามักตำบ่
แม่นถ้าตำมันก็แซ่บก็บ่เป็นหยังเอาใส่เวลา เมื่อวานนี่11 โมงเลยมันเกือบเที่ยง10 โมงกว่าเกือบ
ลูกค้ามา10 โมงกว่า
10 โมงกว่าก็คือเมื่อวานนี่ค่าเฮ็ดโซลาร์เซลล์
ห่าลางเทื่อเพิ่นมา เร็วมื้อนี้ แต่ว่าถ้าเราตำมันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ถ้าตำนี่คือแซ่บแซ่บเลยล่ะมันสิบ่แหง
เอาอันนั้นมาดิ
มันบ่แหง อันนี้อันมันสอดนี่ตักขึ้นมา
อ๋อ
เย็นไป นั่นเย็นคือกันนี่ มื้อนี้อากาศ ฟ้าครึ้มนะครับบ่แดดเลยมืดเลย อากาศเย็นนะครับมื้อนี้อากาศเย็นยามมื้อเช้าอากาศเย็น นี่รอจักหน่อยให้มันเย็นจักหน่อยค่อยไป ตำก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ใช้เวลาไม่นาน ที่ตำเอานะ มาตำเลยครับ มืดมืด อันนี้อากาศมืดนะครับมืดตำมืดนี่เลยเนาะ
ที่จริงคนก็ขาวอยู่แต่ว่าบ่ได้มืดบ่ได้ดำเนาะ
โอ้ยขาวปานใดย่ำปิดไฟคือเก่าอะล่ะ
มันก็มืดคือเก่าเนาะ
แม่นครับพี่น้อง
อืม
ปิดไฟคือเก่าก็ได้ค้ำเอาคือเก่าอะล่ะ
อ๋อ <laughs>
แม่นบ่
จะว่าแม่นก็แม่น
<laughs> หน้างามปานใดยามนั้นก็บ่ได้เหลียวเห็นหน้าคือเก่าแหละ
<laughs>
แม่นบ่
ผู้หนึ่งฟักผู้หนึ่งตำเนาะ
ตำข้าวคั่ว
ที่แรกว่าสิปั้นเอาบัดนี้เพิ่นว่าอยากตำเอา
บ่อยากปั่น ตำเอามันจะได้อัน บรรยากาศกว่ามันบรรยากาศคือมันความแซ่บ
ความแซ่บคนละอย่างเนาะ
พ่อแม่พาเฮ็ดมาก็ตำนี่ล่ะ เป็นเฮือนงานเนาะ คั่วบักพริกคั่วข้าวคั่ว เฮือนเป็นงานดองงาน นั่นงานนี่โอ้ม่วนเด้ ตำจังซี่ก็เพิ่นก็ว่าตำ มันแล้วง่ายบ่เฮ้อ บ่แล้วง่ายเด้ แต่ว่า ปลายทางก็คือแล้วบ่แล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆ เป็นการฝึกการอดทนด้วย ตำข้าวคั่วนี่มันสิสากยาวๆนะ
บ่
นั่งเก้าอี้ตำโอ้โคกว่างไปทั้งแต่พี่ตำอยู่พี่
อืม อ่ะ
โอ้คัก
ต้องเอาสากยาวๆ
จากยาวๆจาก บ่ต้องใหญ่คักก็ได้
เอาพอดีพองามเนาะ มื้อนี้บ่ฝันเนาะมื้อนี้
ฝันอยู่ ฝันไปเข้าป่าเข้าดง ลงน้ำลงท่า เกี่ยวกับห้องน้ำห้อง ไผ่ โอ้ พี่น้องเคยเป็นบ่ ถ้าปวดเหี่ยวเนี่ย ถ้าปวดเหี่ยวเนี่ยฝัน เราไปเข้าห้องน้ำห้องใดก็โอ้ยสกปรก บ่เป็นตาเข้า มันบ่แม่นนะ ไปปวดก็ปวดอยู่แต่ว่า คันไปเหี่ยวลางเทื่อมันคันสินั่นก็อายคนจังซี่นะ บ่มีจังหวะที่จะได้เหี่ยว แต่ว่าถ้าฝันจังซั่นถ้าว่าปล่อยออกเต็มที่ ลางเทื่อเนี่ย โอ้ย
จามแล้วบัดนี้ <laughs> แม่น
จามข้าวคั่วเนี่ย มันปิวมาใส่ ปวดเหี่ยวนี่โอ้ยเป็นเหี่ยวโจกเลย
<laughs>
โอ้ยเปียกของแท้หมดแล้วเนาะเหี่ยวใส่บอล <laughs> ตั้งแต่มันเป็นเด็กน้อยแล้วก็ แต่ว่าคันผู้ใหญ่เด้สมมุติว่า ผัวกับเมียนอนนำกัน
อ่า
ถ้าผัวเหี่ยวใส่บอนหรือเมียเหี่ยวใส่บอนนี่มันสิเป็นลางบอกเหตุ
บ่
ลางบอกเหตุว่าสองคนนี้ต้องได้เลิกกันแน่นอน
เออ ข้อยเคยอยู่เดะ
เจ้าเคยเหี่ยวใส่ผัวเจ้าเตะ
บ่เคยเหี่ยวใส่แต่ว่าข้อยฝันเห็นข้อยฝันเห็นว่าไปเหี่ยวคือจั่งเจ้าว่าหั้นล่ะ
บ้านนี้เปียก
เออ
นั่นละเขาเอิ้นว่าเหี่ยวใส่บอน
ฝันว่าไปเหี่ยวว่าเด้แล้วไปนั่งเหี่ยวหั่นล่ะคือว่าหั่นล่ะ
อ่า เออ
แล้วบัดนี้ ก็เลย เหี่ยวอีหลี
เหี่ยวอีหลีก็คือของแท้ก็คือเหี่ยวออกอีหลี
แม่น
ถ้าเฮาก็ต้องมีแก้เคล็ดด้วยกันว่าทำท่าเหมือนกับว่าเลิกกันไปสักระยะหนึ่ง
อืม พอนอนนี่เนาะ
ต้องแก้เคล็ดเด้
เรื่อง
ขั้นว่าท่านมันจะได้เลิกจริงๆ
อืม อืมบ่รู้แหล้ว
อันนั้นเอาไว้ทา ไว้ทาไว้ทาผัด
อืม
ว่าเดี๋ยวก็จะเฮ็ดผัดกะเพรา มื้ออื่น
แล้วละอันนี้ แต่ว่าข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วเนาะ
เพราะก็ขัวตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้วนี่
อืม ได้ครึ่งทาง อันนี้ก็ไปล้าง
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผู้ใด เป็นอย่างฉันเคยเป็นบ่ หรือว่ามันเป็นน้ำความเป็นน้ำ อุปทานหรือว่าเป็นน้ำความคิดซื่อๆแล้วผู้เฒ่าก็ พ่อเราว่าถ้าว่าเหี่ยวใส่บอลเหี่ยวใส่ผัวเหี่ยวใส่เมียจังซี่ มันจะ ต้องได้เลิกกัน
อืม อันนี้เหี่ยวเหี่ยวบ่แม่นเหี่ยวใส่ผัวเหี่ยวใส่เจ้าของ
ถ้าเหี่ยวใส่เจ้าของนั่นแหละก็คือหมายถึงว่า
ก็คือหมายถึงเรานอนนำกัน
ตอนที่อยู่ด้วยกันอยู่ตอนที่อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันบ่แม่นเหี่ยวจากใส่เขาล่ะครับเอิ้น <laughs> เหี่ยวใส่บอล
เหี่ยวใส่บอน ข้อยสิมาคั่วหมูนี่ท่าเจ้าเด้อ
กลัวเลยเกิดเลย เหยาะเกลือหน่อยนึงนะ
อ่า
ใส่น้ำนิดหนึ่งไม่บ่ต้องให้มันแห้งบ่ต้องให้มันแห้งครับ ให้มันมีน้ำเอาเจาะพอได้จำจักหน่อย อันนี้ใกล้แล้วเด้นี่ ถ้า ตำที่แรกยังบ่ทันได้แหลกมันสิสะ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 ขึ้นมาปาก
คง
บาดนี้ตำถ้ามันแหลกมันก็สิฟงเพราะว่าที่มันฟงขึ้นมาเนี่ยมันหน่อย
อ่า
มันก็สิเริ่มเห็นบ่นี่เจ้าเบิ่งได้ มันตอนแรกมันสิฟะฟะขึ้นมาเวียนบ่
แม่น
พอดีมันจะแหลกมันก็จะ แล้วก็มันก็จะละเอียดไปเรื่อยๆ
มันจะละเอียด
นะครับทุกอย่างเฮา ที่เฮ็ดก็เหมือนกับเป็นยากนะโอ้ตำเทียมันสิแหลกเทียมันสิได้ มันบ่เหนือบาบ่แห้งนะครับเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละ ใส่ลาบใส่ก้อยนี่โอ้ หอมนะครับ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปมีปฏิกิริยา แต่ว่าตำแหลกละเอียดหลายเป็นจนเป็น ฝุ่นอะไรก็บ่ดีนะครับต้องให้มันเหลือเม็ดหักเครื่องนำ เพราะว่า ข้าวคั่วนี่เฮาคั่วให้มันสุก ถ้าคั่วบ่สุกโอเคมายำในยำเป็นก้อนแตกโปะโปะ ถ้าคั่วบ่สุกนะครับอันนี้ข้าวคั่วสุก เวลามันถืออาหารมันก็จะเปื่อย เปื่อยมันจะอ่อนนุ่ม นุ่มไปเลย คือจังมาม่านี่แหละครับ มาม่าเส้นแข็งๆถือน้ำร้อนถือความร้อนแล้วมันก็ เปื่อยอันนี้คือการถืออาหารแล้วมันก็เปื่อยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศของการได้กินลาบเนี่ย ให้มันได้ยำแน่น้อยนึงเนี่ยโอ้คัก อ่ะพ่อเลยครับ นี่ครับพี่น้องข้าวคั่ว มาครับมา ลุยเลยนะครับ ใส่พริกลงไป
พริกก็ตำเองเนาะ
พริกก็ตำเองคั่วเองตำเองคือกัน ชอบเผ็ดๆกินแก้หวัด
อ้าวโถ <laughs> กินแก้หวัดกินแก้หวัดหรือว่ากินอันดูดน้ำมูก
ก็ ให้มันออกหั่นละ อันยังใส่ก้อนใส่รุ่นบ่ได้มีผลนะครับอันนี้เอา
ส่ำนี้ก่อน
ซ้อนกาแฟหนึ่งเอาอันกระบอกอัน ใหญ่ๆออกละ
ออกแล้ว
แล้วก็มาข้าวคั่วนะครับ อะไรใส่ก่อนใส่หลังไม่สำคัญ
คั่วใหม่ๆ
อันนี้คั่วตำไม่เดี๋ยวนี้เอาใส่เข้าไปได้ส่วนเครื่องรส
อ่า
ใส่หลายแซ่บนะครับ น้ำปลาเข้าไป ช้อนหนึ่งก่อนพ่อ มะนาว บีบลงไป
มะนาวก็เก็บอยู่จากสวน
เก็บมาเดี๋ยวนี้แหละครับไม่ มะนาวก็จนสุกนะครับกินบ่ทัน สุกล้น
<laughs> บ่ได้กินแทบบ่ได้กิน
บ่ใครตำบักหุ่งอ่ะ
แม่น
ไม่ค่อยตำส้มตำ ก้อยก็โดนๆเที่ยนึง น้ำไหลๆอีกจังหน่อยปะ
น้ำลายบ่ พอแล้ว
พอหรือปะอ่ะ
เดี๋ยวมันอันบ่นั่นจั่งค่อยใส่ใหม่
แล้วก็ นี่ หอมซอยใส่เข้าไปเลย คิดว่ามันจะนัวพอดีละ ปึ๊บเนี่ย พวกนี้ อาหารวันนี้ เราจะได้ซื้อตั้งแต่หมู เนื้อหมูนะครับ
หมูหนัง
นั่นแหละก็คือเอิ้นร่วมกันเป็นหมู
<laughs> คือจังลูกว่ากินข้าวกับหยังกินข้าวกับตอน <laughs>
ตอนมีตอนหยังแน่ อีหยังแน่ที่เอิ้นคำว่าตอนไหน
ตอนส่วนมากก็ตอนเอิ้นว่าตอนหมูตอนปลา
ตอนหมูตอนปลาตอนซี้น
เออ ตอนซี้น
ซี้นนี่เอิ้นตอนงัวหรือตอนหรือเอิ้นซี้น
เอิ้นซี้นตอนซี้น
ตอนซี้นซี้นนี่คือหมายถึงว่างัวหรือควายแม่นบ่
อืมน่าจะแม่นแต่ว่า
คันคำว่าซี้น คันว่าหมูนี่เอิ้นหมู
แม่นส่วนมากน่ะกินแต่หมูหั้นล่ะ
กินส่วนมากกินแต่หมู
<laughs> แม่นหมูปลา
กินตอนว่าติ
แม่น
มื้อนี้ต้องการ ใส่บักพริกเข้าไป2ช้อนเลยนะครับ
ปะโถๆๆคือสิแสบท้องคัก
มึง
เบิ่งอะ
<laughs> บ่แล้วแซ่บแล้ว นี่ครับลาบหมูของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์มาชิมกัน ชิมคำใหญ่ๆเลย
คำใหญ่ๆดอกบ่
คำใหญ่ๆ
ใส่หนังหลายเนาะเรา หนังหลายมันจั่งแซ่บ
เอาไปเทชิมไป
เทบ่ เทถิ่ม
โอเคครับ
บั่ม
ผักสด
แล้วก็มีผักหยังพร้อม
ผักสดแล้วก็ ส้มผัก เอาสำหรับอาหารของเฮามื้อนี้เรียบร้อยนะครับการทำอาหารกินเช้ากันก่อนที่ลูกค้าจะมาเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม
เจอกันคลิปต่อไป เอาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สบายดี
<laughs>